สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ อวด figure
อดฟิกเกอร์วันนี้นะครับเรามาในเรื่องของ
ครับผม เรื่อง
Kantai Collection หรือคันโคเระนั่นเอง
เย้
เรื่องนี้ดังมาก
เป็นใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรือรบของญี่ปุ่นอ่ะมาทำเป็นมีชีวิตเป็นคนอ่ะเหมือนเอาเรือรบญี่ปุ่นนะฮะมาทำให้เป็นเหมือนมีชีวิตไม่ใช่เหมือนมีชีวิตเขาสมมุติว่าแบบเรือรบอะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่เป็นคนอะไรแล้วเขาจะแบบเอาอาวุธต่อสู้กัน
ก็คือเราก็จะได้เห็นสาวๆน่ารักน่ารักแต่มีอาวุธของเรือรบเข้าไปสู้กันในอนิเมะ
อ่า อ่า เออก็แปลกแปลกหูแปลกตาไปเหมือนกัน
แปลกหูแปลกตาเหมือนกันเรื่องนี้เอามาให้ดูก่อนแต่ว่าคนที่เคยดูคันคอเละมาแล้วเนี่ยแต่ว่าไม่เคยเล่นเกมคันคอเละจะไม่คุ้นน้องที่เราเอามาวันนี้วันนี้เราเป็นน้องยูกิคาเซยูกิคาเซเป็นชื่อเรือรบของญี่ปุ่นคือถ้าคนที่เคยดูคันคอเละคุณก็จะจำได้แค่พวกอะไรอะ
น้องอะไรฮะ ครับ
ซูบากิหรืออะไรที่แบบไอ
อ่า ตัวหลักๆใช่ไหม
ตัวหลักๆฮิบิกิอย่างเงี้ยอาคาชิอย่างเงี้ยอันนี้น้องยูกิคาเซเนี่ยคุณจะไม่คุ้นหน้าเพราะคุณจะไม่เห็นเขาใน Anime หรืออาจจะเห็นแต่ผมไม่รู้แต่ถ้าผมไม่รู้ผมก็น่าจะไม่เห็นถูกไหมสามารถหาดูน้องได้ในเกม Kantai Collection เลยกับโดจิน Kantai Collection นะฮะ
เดี๋ยวจินไม่ต้องบอกก็ได้นะ <laughs> เดี๋ยวกูกลับไป
<laughs> เพื่ออยากเห็นน้องไง
search ก่อน เออเดี๋ยวกูกลับไป search ก่อนอันนี้เป็นงานของค่ายอะไรครับ
Max Factory ครับก็เป็นค่ายที่ค่อนข้างที่จะคุ้นหน้าคุ้นตากันครับ
เออแล้วที่สำคัญที่ผมเห็นเมื่อกี้นี้นี่สัญลักษณ์
โคโดคาวะครับโคโดคาวะคือสัญลักษณ์อะไรครับ
ไม่รู้ครับผมเห็นว่ามันมีเฉย
เป็นสัญลักษณ์ค่ายผลิต Anime นะครับคือโคโดคาวะเป็นค่ายที่ผลิต Anime เรื่องนี้เป็นอีกค่ายหนึ่ง
อ๋อโอเคโอเคผมนึกออกแล้วเหมือนว่าเป็นสินค้าลิขสิทธิ์ของเขาแล้วก็รับรองได้ว่าอันเนี้ยเป็นของแท้แน่นอน
ใช่ ของแท้แน่นอนนะครับตัวนี้เป็น action figure ซึ่งหมายความว่า
อ่า สามารถขยับได้
ขยับได้
ไม่ใช่ว่า action figure คือ action ต่อสู้นะครับไม่ใช่
เรามาแกะเลยดีกว่า นี่นะครับรูปแบบ packaging ทำเหมือนของ Nendoroid เลย
เห็นไหมฮะมีฉากให้ด้วย
Figma กับ Nendoroid ค่อนข้างจะมีแพลตฟอร์ม pattern ที่
คล้ายกัน
คล้ายกันแล้วก็ จะไม่ค่อยเปลี่ยน คือถ้าเขาเป็นมาแบบไหนเขาก็จะเป็นแบบนั้นทุกตัวครับเช่น base ฐานก็จะเป็นแบบนั้นทุกตัวแต่คุณอาจจะเคยเห็นรูปเช่น เลิฟอย่างของ Love Live เงี้ยจะมี stage ไอ้พวกนั้นคือซื้อแยกซื้อฐานแยกมานะครับ
อ่า ส่วนใหญ่ Action Figure ครับเขาจะมี base มาให้อยู่แล้วเพราะว่ามันจะต้องใช้ในการ ล็อก หรือว่าในการจับ จัดท่าอะไรต่าง
แต่ถือว่าแถมของมาให้เยอะมากเลยนะคุณ ดูมือสิให้มา4คู่ นะครับ
ๆครับ
แล้วก็มีมืออยู่ที่ตัวอยู่แล้วคู่หนึ่ง
ก็รวมเป็น5คู่
หน้ามา2
คู่ตัวอีกหนึ่งก็เป็น3
ครับผมตัว figure นะครับเราก็จะมีเป็นตัวนี้เนาะก็คือตัวน้อง จะสังเกตว่า
อ่า
Figma เนี่ยจะมีข้อต่อ
ใช
น่ารัก
่
ตามคงตามขาตามแขนอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็หน้าตาสุดแสนจะน่ารักของน้อง
ครับ
Yukikaze นะครับ กับชิ้น
คุณภาพของ Figma ก็คืออย่างที่รู้ๆกันฮะเขาจะเก็บรายละเอียดค่อนข้างดี
นะครับ นี่คือหน้าตาของ Figma คุณจะสังเกตได้เลยว่า Figma มันจะต่างกับ figure อย่างหนึ่งคือพวก action figure ที่ผมชอบมาเนี่ย
ใช่
มันจะสเกล1:7เนาะไม่ก็ 1:8 แต่ว่า Figma เนี่ยส่วนใหญ่มันจะเล็กใช่ปะคือตัวมันเกือบจะเท่า
ใช่ ใช่ครับ ใช่
Nendoroid เลย คือไซส์มันจะประมาณ 1:12 ใช่
โดยส่วนใหญ่
แล้วก็ความพิเศษของ Figma นะครับ คือนอกจากงานจะละเอียดทุกด้านแล้วนะ หน้าตาน่ารักละเอียดคม
อืม
ยังมีข้อต่อที่เยอะ ทั้งข้อแขนใช่ไหมครับ หัวไหล่ หัวเข่า ข้อเท้า คือเราเห็นน้อง Yukikaze เนี่ยน่ารักอยู่แล้วล่ะ
อืม ใช่
รักจริง แต่ถามว่าเราดู Kantai Collection เราไม่เคยเห็นน้อง
อืม
ถามว่าเราจะอินกับน้องได้ไหม อินได้นะ เพราะว่าถ้าคุณจะสังเกตใน Kantai Collection เนี่ย ตัวละครแต่ละตัวมันจะมีปืนไม่เหมือนกัน ลักษณะโดดเด่นการต่อสู้เนี่ยไม่เหมือนกันแล้วแต่ประเภท่ของเรือรบ
ใช
แต่ทีนี้ Yukikaze เนี่ยเป็นเรือพิฆาตในแอนิเมชันก็มีเรือพิฆาตเช่นเดียวกัน เราอาจจะไม่เห็นน้องแต่อาจจะเห็น
อืม
character ตัวอื่นที่น่ารักไม่แพ้กัน
เดี๋ยวเรามาพูดถึง detail ดีกว่า ต้องบอกเลยว่า Figma งานเก็บคุณภาพอยู่แล้วเก็บ
สุดยอดบอกเลย
ดีมากโดยเฉพาะดวงตาต้องบอกเลยว่าน่ารักเหมือนใน Anime คมวาดคมมากนะครับผม ไม่มีการแบบลงสีพลาดแล้วก็ไม่มีรอยเหลื่อมของสีสักจุดเลยแล้วก็
อ่ะฮะ
detail ค่อนข้างชัดขอบนูนหรือว่าขอบโลหะอะไรที่เขาทำหรือว่ารอยสลักอะไรเงี้ยค่อนข้างเห็นได้ชัดไม่ใช่ว่าแบบแกะเล็กๆนะครับแต่งาน Figma ที่ควรระวังเลยก็คือเรื่องข้อต่อเพราะว่ามันเป็นข้อต่อที่เยอะถี่แต่ว่ามันเล็กแล้วมันบางเวลาจอยมันหักก็คือหักเลยในกล่องไม่ได้ให้จอยสำรองมานะครับ
ในกล่องไม่ได้ให้จอยสำรองมาครับผม
ใช่
แต่ว่าจะมีเป็นมือเนาะ4คู่ที่ให้มา
ใช่ ก็อย่าลืมอ่านคู่มือก่อน แกะหรือก่อนเล่นนะครับผมเพราะว่ามันจะมีข้อควรระวังว่า
นะครับ
ขยับได้ประมาณเท่าไหร่แล้วก็ห้ามขยับส่วนไหนเป็นพิเศษอะไรอย่างนี้นะฮะตัวละครตัวนี้คือชื่อว่าอะไรครับ
Yukikaze นะครับ จาก
อนิเมะเรื่อง
เรือพิฆาตจากเรื่องคันคอเละนะครับผม
เป็นงานของค่ายอะไรฮะ
Maxfactory นะครับ
หรือจะคุ้นตากันหรือคุ้นชื่อคุ้นหูกันในชื่อว่า Figma
Figma นั่นเอง
โอเคครับราคาอยู่ที่เท่าไหร่ตัวนี้
ประมาณ 2,000 2,000 บวกลบนิดหน่อย บางทีอาจจะเจอประมาณ 2,100 2,200 หรืออาจจะลงมา 1,900 ก็เป็นไปได้ คือ Figma ราคามันจะตัวเล็กก็จริงนะ
อืม
แต่ราคาจะสูงกว่าขนาดนิดหน่อยอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เพราะว่างานเขาค่อนข้างเก็บดีเนาะ เก็บละเอียด
ใช่ก็ถือว่าถ้าเทียบกับ Figma ตัวอื่นก็ไม่ได้แพงนะสองพันสองพันต้นๆหรือว่าพันปลายๆก็ถือว่าไม่แพงเลยแหละ
ไม่แพงนะ ใช
ถ้าเทียบกับ
่
Figma ตัวอื่นอย่างตัวอื่นก็3,000 4,000ก็มี
ก็สำหรับเทปนี้ก็เป็นน้อง Yukikaze
เย้
น่ารักน่ารักสำหรับเทปหน้าก็อาจจะได้เจอน้องผู้หญิงอีกแหละ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ซื้อ figure ผู้ชาย
คุณอยากได้ผู้ชายปะล่ะ
ก็ถ้าคุณมีเอาไหมผมรีวิว ผมก็รีวิวได้หมดหรือ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาอวด figure ตัวไหนกันนะฝากติดตามด้วยนะครับผม
รอดูกันอีกทีนะ รอดูกันอีกที
ก็สุดท้ายก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe พวกเราด้วยนะฮะ
ใคร
อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งนะฮะเราจะได้เจอ
นะครับ คอมเมนต์คุยกันบ้างนิดๆหน่อย
แล้วเราจะได้เจอใบหน้าอันสวยงามของเราสองคน
ๆนะฮะ
ทุกวันที่คุณอยากดู
นะฮะ
<laughs> เอาเป็นว่าถ้ามีคลิปใหม่ก็อย่าลืม
ครับผม
ติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้
ครับผม สวัสดีครับจ้า
สวัสดีครับ